อยได้กินนะ นี่แต่เพิ่นให้ประมาณทิศก่อนผู้ทุกคนซีมหน่อยเดียวกินบ่ได้ แซ่บข้อยก็ว่าแซ่บรสบ่แซ่บข้อยก็ว่าแซ่บชิมหน่อยหนึ่ง อันนี้มันจะแบบ เค็มนัวๆออกสไตล์แบบเค็มเกลือนะ ปกติข้อยก็กินอยู่นะมันถือ ซีมงสูเนาะ แซ่บก็ว่าแซ่บเด้อสูเด้ออย่ามาให้กูเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเช้าที่สดใสตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมงทุกคนอาจจะสงสัยเอ้ยบิ๊กใหญ่สมาดุแท้ตื่นเช้าโอ้ยบิ๊กใหญ่ก็มาเป็นคนดุแท้ บ่แม่นเนาะ เฮาบ่ทันนอนตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมงหิวข้าวเฮ็ดจังได๋หิวข้าววิธีเดียวก็คือออกไปซื้อซีนมาซอยจุอืมกินจังได๋ก็บ่เบื่อซอยจุนี่เนาะ เดี๋ยวสิพาอ้าวลืมเอาโทรศัพท์เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อนเนาะแล้วสิโอนเงินจังได๋ล่ะบัดนี้ กินจะได้ก็บ่เบื่อเนาะทุกคนเนาะซอยจุนี่ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งซื้อชิ้นเลือกชิ้นจังใดให้มันแซ่บอืมตะกี้ใส่บ่จอนก็บ่ไหวไปกะ บ่แซ่บเพิ่นเลือกชิ้นมีแต่ชิ้นเอ็น มันต้องเลือกแบบค่อยเลือกนี่ถ้าเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ก่อน ว่าแม่นต้องเว้าได้ซอยจุนี่ กินทุกมื้อก็ยังบ่เบื่อมันมันกินได้ตลอดนะเฮ็ดแจ่วผอกแจ่วเพี้ยจ้ำกับข้าวฮ้อนๆยามเช้านี่กินนี่แซ่บกินยามเพลยามแลงก็บ่แซ่บอีกตอนนี้กำลังสิไปซื้อเนาะทุกคนเนาะซื้ออยู่สะพายเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเลือกชิ้นเด้อการซื้อชิ้นซอยจุเลือกชิ้นมันต้องเลือกแบบใด นี่ครับมีสิคือขับรถให้เนาะ ขับจังไดก็ได้บ่ให้ตีนเหยียบขี้ต้มนี่
ไป เข้าหัวนี้เลยเนาะ
บินเลยวะ ตอนนี้กำลังไปซื้อชิ้นเนาะทุกคนเนาะ คันให้บ่จอนไปซื้อนี่ว่าให้เลือกบ่เป็นเอาแต่ชิ้นเอ็นเพิ่นคิดว่าเป็นเสือห้องไห้เพิ่นว่า เนี่ยเนาะการใช้ชีวิตประจำวันของเรา อยู่ยันว่างแล้วก็ค่ำมาเช้ามาก็ไปหาซื้อชิ้นมากิน กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ค่ำ ค่ำแล้วก็ตื่นมาอยู่แจ้งแจ้งแล้วก็ ไปนอน กลางเว้นจะนอน กลางคืนจะบ่นอน นกเข้าเพราะว่าเวียกเข้าโซลามันจะเป็นเวียกกลางคืนเนาะ บางคนก็ว่าโอ้นอนแน่เด้อเพราะว่าเจ้าพักผ่อนบ่เพียงพอพ่ออยู่นะทุกคนเนาะหานอนตอนกลางเว้นเอานอนกลางเว้นเฮาก็นอนให้มันครบชั่วโมงมันหั่นนะบางคนก็ว่าโว้วจะนอนกลางเว้นแบบนี้คือเก่าหั่นแหละมันบ่ทดแทนกันห่างไกล คอยว่ามันก็ต้องทดแทนหั่นแหละเฮาก็คิดซะว่าบัดคนมีกานี่ซะ เขาก็นอนโมงนี่แบบเฮาคือกัน เขาคือทดแทนได้ซะ อันนี้ก็น่าจะคือกันเนาะขึ้นกับเฮาเอง ไปทุกคนเจอกันอยู่ ห้างขายซีน ห่างจากนี่ไปประมาณเอ่อหาไมล์ กลัวเลยเว้ย ประมาณ
หกลักหนึ่งนะ
โอ้หกลักก็สิประมาณหาไม้ เจอกันโอ้มื้อนี้ใส่เสื้อชิคาโกชิคาโกแต่ว่าอยู่ในนี่เป็นเสื้อหยังทุกคนฮู้บ่
ซี
ชิคาโกเจอกับ
สิงคโปร์
อันนี้เฟสโนเด้ เฟสโนชิคาโก ไปโอเค let's go ตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมงครึ่งแต่ว่ามันก็ เริ่มแจ้งแน่น้อยหนึ่ง
ฝานี่เขียว
เดี๋ยวไปซื้อซีนก่อนนะทุกคนเนาะวันนี้เนาะ เจอกันอยู่หันซีนได้ง่วงไปถึงหน้าเดี๋ยว ย่องมาเลย ลืมบอกทุกคนเนาะว่าเจ้าของร้านนี่ พอเบิ่งพอใส่อยู่โอ้มีซีนสันอยู่ได้เลย
สีเพอเด้
ไปตอนนี้ฮอดฮอดห้านซีนแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งสิสอนทุกคนวิธีเลือกซีนเดี๋ยวเราบ่ต้องเลือกเอาซีนที่เป็นเอ็นเวลาเราซอย นั่นนี่มันจะ
หยาบ
แซ่บมันนะโอ้บ่มีฟักเว้ย เอาใครจังได๋เลยโอ้
เอ้า
โอ้กูไปงมหานี่อยู่คือว่าขี่มาเป็นเท่าใดเดือนเลย โว้ ซีนหยังมันนี่งัวหรือควาย
ตัวนี้งัวตัวนี้ควาย
โอ้เอาตัวนี้ก็ได้ นี่เห็นบ่
เออโอ้งามเลยเลยตัวนี้ ตัวนี้สัก
เอาเท่าไหร่
เอาไม่มีเครื่องในบ่อุ้ยนี่บ่เอาสองแสนก็ได้รวมกัน เห็นบ่ทุกคนวิธีเลือกคือบักจอนน่ะมันจะขัดเอาแบบนี้ถ้าจอนแบบนี้เห็นเอา
เออ อืม
เอ็นแบบนี้
บางคนคิดว่ามันมันนะบางคนนี่
บ่มันหาคิดว่าอันนั้นบักจอนน่ะมันคิดว่า
นี่เพิ่นมากแล้วนี่เพิ่นเหลือกอันนี้โอ้ยเขียวแตกแล้วแหละ
อืมเพิ่นคิดเพิ่นคิดว่าอีสังว่า
เสือ
เสือห้องไห้
คิดว่า มันหมกผาเพิ่นว่าซั่น
อุ๊ยอิหยังวะนี่หาง
อ่ามัน มันสิหางได้บ่
ไปกินจังได
ต้มแล้ว
โอ้บักโตปานว่ามีไฟอยู่เพิ่นว่า ไฟเพิ่น
ไฟ
ไฟเนี่ยบ่มีซ้ำ
กับไฟอันไหน
โอ้คืออิหยังวะนี่วะเพี้ยบ่นี่ เพี้ยบ่นี่
อันนั้นน้ำมัน
น้ำมัน โอ้น้ำมันงัว
น้ำมันหมู
น้ำมันหมู
นี่ชิ้นหมูที่นี่ขาวๆนี่
แม่นแม่น
โอ้ยซีนหมูหมูกับขา
ข้างละชิ้นหมูข้างนี้งัวกับควาย
สะพาย ห่างกับเพื่อนขอบ่ใกล้ไปได้เนาะทุกคนเนาะ อากาศดีเว้ย ยามเช้าอากาศสดใสแจ่มใสดีอ๋อรถกำลังใหม่ๆนะทุกคนมาเท่เกินนะ แรปเตอร์ มีเพียอยู่บ่ โอนเอาเนาะสองแสนกีบ สองแสนเขากินบ่ได้เบิดสำหรับทุกคนเลยซื้อไปแต่เทื่อนี่กินบ่เบิดไม่ทำเบะเนาะ
เสียใจอีกแล้วบ่
โดย
สองแสน โอเค เด้อ
โดย ขอบใจเด้อ
อืมสาวขายกันนะฮะเอา ไปกลับบ้านบัดนี้ โอ้มสิ่งไว้แต่ว่าคันนะวะ
ลองสิ่งเดิน
อ๋อ คันสิ่ง แป๊บเดียวแป๊บสะเดียว ก็บ่เห็นงัวอยู่กลางทางเนาะเมื่อน่ะขี่รถเก๋งมาพอเห็นงัว รถเก๋งดำของเขามาซื้อสิ้นนี่แหละ เห็นงัวข่อยก็แบกขึ้นหลังข้างรถเลยนะ บ่ฮู้ว่างัวไผรถรถรถนะมันไปตำงัว ตำงัวมาเนี่ยพวกข่อยก็ขี่ไปคราวหนึ่งประมาณสามโมงเช้านี่แหละ ขี่ไปแบบนี้แหละพอดีเห็นงัวอยู่กลางทาง น่าจะเป็นรถมีหรือว่ารถเวียดที่ช่างตำถ้าเป็นรถคนลาวตำเขาตำเขาน่าจะเอาไปเลยแหละ รถกระตำมาเนี่ยข่อยก็ขี่ก้าไปคราวหนึ่งเอ้าคันปะไว้นี่ก็คนอื่นเอาคือเก่าแต่ว่าว่าสันไปกับเบาซิด กลับมาคืน กลับมาเอางัวแก่คือรถเก๋งเลือดเต็มสะอยู่ในงัว ไปมื้อน่ะก็บ่ได้นอนเลยนะ พากันคั่วอย่างใหญ่ก็แบ่งพูดกันกินไปสองทิศก็ยังบ่เบิดแบ่งพอดอลลี่ แบ่งป้าแบ่งพี่น้องหลายคนอีกโอ้ความประสบดีเนาะแต่ว่าข้อยบ่กล้าโพสต์ลงเฟซตอนนะบ่กล้าโพสต์ลง YouTube เพราะว่าญาติเห็นเจ้าของงัวเขามาถามเอาแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ผิดเนาะเฮาบ่ได้เป็นหลักเด้เขาไปตำงัวตำงัวปกติคันอยู่ลาวนี่เด้อทุกคนเนาะเขาบ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนอื่นเป็นหรือบ่ เวลาเฮาขี่รถตำงัวนี่เจ้าของงัวจะผิด แต่ว่าเห็นอยู่ต่างประเทศนะตำงัว เจ้าของรถผิด แต่อยู่ลาวนี่ตำงัวนี่ เจ้าของรถนี่ถือเจ้าของงัวต้องผิด ผิดแล้วเฮาสามารถไปเอาเงินกับ เจ้าของงัวได้ส่วนหลายเวลาตำงัวปุ๊บแล้วเจ้าของหาจักหายไปไสบ่เห็นดอกอืมถามไผก็ว่าแม่นบ่เจ้าของบ่แม่นเขาบ่แม่นเจ้าของเด้อจักงัวผู้ใดจักงัวผู้ใด เพราะว่าเขาย้านรับผิดชอบหั้นนะ ส่วนหลายแม่นตำปุ๊บนี่เฮาตำปุ๊บนี่งัวเป็นของเฮาเลย เพราะว่ารถเฮาเสียหายเด้เพราะว่าเฮาไปตำอยู่กลางทางทางนี่เขาบ่ให้เลี้ยงสอกเลี้ยงสัตว์เด้ แต่ว่าบ่แม่นแนวทางเด้ทุกคนอ๋ออยู่ลาวตำงัวบ่ผิดเพิ่นว่า ขี่รถเลาะตำเอางัว มันก็บ่แม่นแนวนั้นเนาะ เช้าแล้วมายังมืดอยู่ เอาเจอกันอยู่เรือนเด้อทุกคน ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนปิ้งแล้วทุกคนเนาะปิ้งนี่เฮาจะปกตินี่กินดิบแต่ว่าอันนี้เฮาบ่ได้กินดิบละเซากินดิบละ จะปิ้งแบบใส่ไฟอ่อนๆให้มันแบบสุกทางนอกซื่อๆทางในให้มันเป็นแบบมีเดียมแรนะ นี่ก็คือสูตรการปิ้งซี้นจื่อไว้เด้อ เบิ่งเด้อผม อาหารหอบเช้า แล้วก็สูตรการเฮ็ดแจ่ว สูตรการเฮ็ดแจ่วนี่ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีครกเนาะมีครกมีสากคันบ่มีก็น่าจะเฮ็ดบ่ได้ ลงไปลงไปมึงหามันลงไงเขาสิว่า ขั้นตอน
นั่นแหละ นั่นแหละ
เครื่องเทศเท่าก็ขึ้นเห็นบ่นี่มักนาวเออบ่แม่นนะเว้ย มักพริก
นั่นดิเดี๋ยวใส่แค่นี้นะ
มักพริกนี่ก็ต้องเอามาจีเอาเนาะทุกคนเนาะการจีมักพริกมันจะเฮ็ดให้แบบ
หอม
หอมขึ้นมันจะแบบมันคักขึ้นหั้นนะ มักเผ็ดบ่มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ติดเผ็ดบ่จักนี่
นี่
ฮะ
สูตรสวรรค์นี่
เผ็ดก็สั่งเนาะบ่เป็นหยังดอก
สูตรสวรรค์
แป้งนัว ปลาแดกเขาก็จะใส่เป็นปลาแดกไหมเนาะปกติใส่แต่ปลาแดกไหมนั่นแหละ เพราะว่ามันแซ่บเด้แต่มามื้อนี้ปลาแดกไหมเบิดเฮาก็สิพยายามรับตา รับตาใส่ปลาแดกโสภณาก็ได้เนาะ น่าจะเจ็บท้องหรือว่าขี้สุขี้ทัง เพราะว่าบ่ค่อยได้กินนะ นี่แต่เพิ่นให้ประมาณอาทิตย์ก่อนผู้ทุกคนซีมหน่อยเดียวกินบ่ได้ มันบ่แซ่บ เค็ม ก็แซ่บหั้นแหละฝากผู้อุดหนุนเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ยอดขายก็ถล่มทลายเนาะกำไรหือ ลุบ อ้าวบ่าวตู บักโซเบิ่งคิดนี่มันหายมึงแท้
ฮะ
ปลาแดก โสภณาก็มี อ๋อ
เกิดบ่มี
ตัวนี้เนาะ มึงกล้าเอาปลาแดกแม่ปลานอมมาบ่นี่เบิ่งสิลองซีมเบิ่งเด้อจับเบิ่ง อันนี้ซีมแบบข่อยจะบ่เว้าในนามหมู่เด้อทุกคน แซ่บข่อยก็ว่าแซ่บอันนี้แม่น อ่าน้ำปลาร้าต้มสุกที่เฮาซื้อกินตลอดเนาะ
มาแบบพี่ ก่อนซะ
เบิ่งเด้อ แซ่บข่อยก็ว่าแซ่บโลดบ่แซ่บข่อยก็ว่าแซ่บชิมหน่อยหนึ่ง อันนี้มันจะแบบ เค็มนัวๆออกสไตล์แบบเค็มเกลือนะ ปกติข่อยก็กินอยู่นะมันถือ ซีมงสูเนาะ แซ่บก็ว่าแซ่บเด้อสูเด้ออย่ามาให้กูเด้อ ของสูนี่มันจะออกแบบเค็มนัวๆติดออกหวานน้อยหนึ่ง เหมาะสุดก็คือตำมะคุงตำส้มนี่แซ่บเลยแหละ แต่ว่าคันเป็นแบบพวกกอกพวกแกงหน่อไม้นี่จะเป็นตัวนี้ดีกว่า อีหลีแกงหน่อไม้จะตัวนี้คันตำส้มนั่นตัวนี้ แต่ว่าก็แซ่บอยู่เนาะทุกคนเนาะแซ่บแซ่บแซ่บของสูจะออกแบบนัวๆนะ อันนั้นมันจะออกแบบเค็มลึก การใส่นี่เขาต้องเน้นเป็นนัวหลายๆเนาะ มันจะเฮ็ดให้เราแซ่บขึ้นเด้ บ่ได้ร้ายนะบ่ได้เป็นเจ๊ขาวเด้ นี่ เราจะตำเครื่องก่อนเลยเนาะ ตำเครื่องใส่ แว่นเครื่องนุ่งเลย ไผก็ว่าแซ่บนะสูตรที่ข้อยกินมาเนี่ยข้อยคิดว่าข้อยนี่เฮ็ดแซ่บกว่าสูตรสูตรสวรรค์สูตรสวรรค์ของไผคำสีเฮ็ดแจ่วแล้วก็มีแต่ว่าผิดสูตรผิดสูตรเฮ็ดเองแซ่บเอง
ตื่มจะได้คือว่าจางเลยแม่นบ่
อืม
สูตรสวรรค์เพิ่นคนแต่เกลือใส่
อันนี้คืออยู่ไทยนี่เขากินนะเขาไม่ได้เฮ็ดแบบนี้เลยแจ่วนะเขาเขาเขาบ่ค่อยกินเพียมีแต่ส่วนหลายมีแต่บีใส่บีเลยกะ
บ่ได้เฮ็ด ข้าวคั่วใส่
ข้าวคั่ว
เนาะ
ข้าวคั่วอะไรกะอันนั้นมักพริกผงแล้วก็แล้วบีบมะนาวใส่หน่อยหนึ่งเขาจะเฮ็ดแบบนั้นนะ
โอ้
แต่นี้เขาใส่เครื่องนี้หลายเนาะเป็นหยังคือใส่หลายเพราะว่าเวลาเขาจ้ำนะเขาเอามือคุยไปนำก็แบบเขาตำส้มเขาจะใส่นี่หลายๆอืมบ่วายมืออะไรแปลกเว้ยบ่วายมือ
มีภารกิจ
สงสัยนะบ่จักบ่ทำคะแนนบ่จักเพราะว่าเพิ่นสิเมื่อเวียงเด้เดี๋ยวเขาสิบ่ให้เมื่อเขาสิเดินทางไปเวียงเนาะทุกคนเนาะหยกแก้งประมาณที่สิบสามหาแต่นั่นบัดนี้เอ้าหาเพียกับบ่จอน
ยังโดนอยู่
หืม
บ่จอนว่าขอถ่ายคลิปกับเพียก่อน
ถ่ายคลิปแล้วซ้อนกันอยู่ตัวเขาไปเลือกเบิ่งเขาเลือกมาเบิ่งช่องใหญ่สิบ่ดีกว่าเลยเฮ็ดคอนเทนต์มันแตกต่างไปกับคนไทยนี่เขาด่าหัวแล้วถ่ายคลิปซ้อนกันตัวไปเป็นสิบคนนี่เนาะสิบช่องก็ตามนะมันจะมีแต่คนเดียวเขาถ่ายแต่ก็ต่อไปที่ว่าเปลี่ยนห้านต่อไปก็คนถ่ายจะเป็นแบบนั้นเขาเฮ็ดถ้าพี่เอามาต้นใส่นี่ก็คือแล้วใส่ปลาแดกค่อยดีวะโซ่ซะเนาะ
เออ
โอ้
<laughs>
ติดเค็มจ้ะต้องถาด้วยน้ำกันเนาะถาพี่เอามาต้นใส่จบมาวิธีเห็ดเจียวเฟียเพียมาต้นใส่นี่ก็แม่นแล้วเนาะทุกคนเนาะถ้ามีผักผักก็ซอยผักใส่ตัวนี้ก็คือไอ้สิ่งบ่ต้องเอาอันนั้นปานใดเนาะถ้าเฟียกับบจรตอนนี้อาหารเช้าอะไรกินนี่แม่นกินอิ่มแล้วแล้วก็นอนยามเช้านี่จะกินข้าวแซ่บผิดปกติ
มาใส่
ตอนนี้ก็ผมเห็นแล้วเนาะสิมาปลุกบรรดาสาวๆกินข้าว
บ่กินบ่
กินปิ้งซีนเด้อ กินปิ้งซีน โอ้ย ฮอนด้าก็นอนอยู่จังนั้นวันหน้าก็ตื่นบางเฮียนเลยเนาะ โอ้ ทางก็นอนนั่นแหละ โอ้เสียดายบ่ไหวเมื่อเสียว่ะ
ตัดลายมันแหละ
บ่ไหวเมื่อเสียว่ะ ติดเพชรมาจากเขาได้ซะ มาข้าวเช้ากินแล้วแล้วก็นอนบัดนี้มันจังมีแห้งเนาะทุกคน เอาไปเฮ็ดดูเด้อใครอยากเฮ็ดกินแต่ว่าซีนน่ะต้องบ่ต้องเลือกซีนแบบบ่จอดเลือกเด้อ
โอ้เป็นจังได
มัน บ่เป็นตาสแตก
บ่โอเค
เลือกซีนมีแต่เอ็น
โอ้ยเจ้าบ่ได้เลือกเลย
บ่ใช่เลือกหยัง
มื้อนั้นบ่
ข้อมึงเลือก
แม่ แม่ค้าเขาเลือกให้เอง ไปซื้ออันแม่นอยู่ แต่บ่เลือกบ่ได้เลือก
บอกว่าว่า ซื้อซีนแล้วแต่มึงเลือกตัวนั้นเอาอีกต้องซื้อตืมอีกตัวมึงเลือกเอา
เซ็ง
อืมใช่
เดาเองยืนเลือก เฮาอยู่ข้างหลังแล้วพี่ แม่นสวยปะทางนะ
เอาทางตัดมึงว่ะ
ก็ทำได้ก็ได้นะยังสีหยำคือเราอยู่
ไว้มันซื้อหลายนะ
ได้
บ่ได้ ลองเบิ่งจัก
สาวๆก็เพิ่นตื่นเนาะ
ลองไปหลายอย่าง
อืมสาวๆว่ากินโลดว่าซั่น
อู้เนื้อเนื้องาม
ฮะ
เจลิงว่ากินโลด
ไปดีทุกคน
บ่อยากเพิ่นว่า
ป๋า
บ่อยาก
เนื้อคืองามแต่ว่าไผเลือกสีนี่
ก็ได้สินะ บ่จอนเลือก
โอ้
อืม
ขากะดี ยามเช้าๆนี่ทุกคนโอ้
ข้าวเช้าเลยเนี่ย
มีเดียมแรเลยเนาะนี่ซ้ำนี่กำลังบัวๆ
โอ้ อืม
กินหลายก็บ่ดีเนาะ
Amazing
คนไปตั้งทรง
อืม
เพราะอันนี้มันให้อ่าแคลอรี่สตอรี่กับอ่าเมมโมรี่ได้
บลูเบอร์รี่
กูซอยนี่ใส่สูงซะ
เมมโมรี่ก็มีความจำบ่
กินเข้าไปมันจะเป็นอ่า
หลีกดูหยาดมึงหลีกก่อน
ตั้งทรง
อืมใช่
มาเตียงส่งเลยมันเป็นจังได๋
ฮะ
เอ้า ตั้งส่งก็มีเตียงส่ง โต๊ะส่งอะ มีหลายอย่าง
กูหูแล้วว่ายังมึงยังบ่มีแฟนจักเทื่อ
บ่ได้ขอเขาเด้
อืม เฮาเว้าแต่เฮาเนาะ
อืม <laughs> โอ้โอ้ขอคำพันร้อยเลยทุกคน บ่รู้เลยว่ามันมืดหรือแจ้ง
อย่างว่าซอยยาวแต่ว่าเป็นแมตรพวก
อืม
คู่คณะ คู่คณะว่าจังไดวะ
เบ๊บ่กินบ่เบ๊
หนักมันหาย อือฮึ
หยาบจ่อยๆ
งับ ชอบถือจังหวะมาจากหยาบเบิ่ง
เบะ
อืมต้องมีจังหวะมันบ่
กินบ่ เบะ
ป่าวะ
บอกว่าฝ่าเมื่อเก็บคะแนนเนาะส่วนเนาะ
ตอนงามเลย
อืม
อืม
ปลาโทละลายในปากเลย
โอ้ บ่แม่นยำมักถั่วบ่ บ่แม่นยำอิหยัง
ละลายในปากเพิ่นว่า
อ้าวเว้าแบบ เขารีวิวเด้รีวิวสเต็กเด้อืมละลายในปากเลย
กรอบนอกนุ่มในเพิ่นว่าเลย
แท้
แต่มันมีกรอบในนุ่มนอกอีก
กรอบในมันเป็นจั่ง
ส่วนนี้ปิ้งแล้วต้อง ถิ่มให้มันอันนี้ก่อนมันคายน้ำก่อน
โอ้
จั่งนัว
โอ้ จะจบตัวจบจบหลักสูตรมาหั่นบ่
แม่นหลักสูตรจาก YouTube
อืม
บอกเลยว่าจบอยู่มจระเก่า
ตอนนั้นหลายคนเรียนแล้วเพิ่นว่า
จบมาจากร้านปิ้งมา Restaurant and Bar
ปิ้งมาที่แซ่บที่สุด ในประเทศเวียดนาม
กินยามใดก็บ่เบื่อเนาะสินี่เนาะ แต่กี้ยังกินแบบดิบๆเอานะ
อืม
กินพออยากว่า ทุกมื้อ
ตัวนี้เป็นแบบสำราเนาะ
ซอยใหญ่เพิ่น
ครั้งแรกได้กินซอยจุ๊อั่นมันกินอยู่ร้านไอ้โตโต้แหละ
มีเดียมแดง
ตอนมันถ่ายคลิปอยู่ร้านน่ะ
อืม
ก็ติดมาเลย
แต่ถ้ากินบางอย่างนี่นี่วะเบิ่งอันนี้บ่
สองสามปี
โอ้
ไอ้โซสั่งซอยจุ๊มามันสิถ่ายคลิป กูเห็นกูก็เคยเห็นแต่ใน YouTube เว้ยตัวจริงบ่เคยกินจักเทื่อ ลองนำเลยซะ
เขาเห็นอยู่ห้างมันจะแซ่บเลย เขาเอามาเคี่ยนใส่กัน
อา
คืออยู่เป็นง่วนเห็นแบบตะกี้อ่า
อือ
เท่าไหร่วะสิบพันประมาณนึงแล้วคือสิบ่ได้ละ
อือฮึ
เนี่ย
ก้อนหนึ่งนะซอยจุนะ
คิดฮะ เดี๋ยวเขาขายเป็นสุด
เขาคืออันนี้วะคือว่าห้าขนงนี่วะ
เขาห้องอันนี้บริมาเลย มันจะอุ่น
เดี๋ยวกินก่อนนะทุกคนนะบัดนี้
ตัดก่อนทุกคน เอ้า
เจ็บแก้วตั้งแต่มื้อกินปิ้งเป็ด
ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่หิวข้าว
คนหิวน้ำก็โชคดีไป
ผมกินแล้วเนาะทุกคนเนาะจักหน่อยก็สิออกไปเบิ่งป้าเนาะ ผ่าตัดพวมแล้วไส้ติ่งแตก ดีแต่ บ่เป็นหยังหลาย ก็อีต้นเราอยู่เนาะเพราะเราเฒ่าแล้ว เมื่อวานนี้ก็ไปเบิ่ง มื้อเช้านี่แหม เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิไปยามอีกเทื่อหนึ่ง บ๊ายบายเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อ